กระทงนี้เขาทำกันมาตั้งแต่สมัย สุโขทัย มีแบบมันมี หลากหลายแล้วแต่ความคิดของคนว่ามันจะทำแบบไหนแบบไหน ปราณี อ่อนนุ่ม ตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญสอนเด็กๆสืบสาน ขนบธรรมเนียมประเพณีอย่าให้มันสูญหายไป
ทำกระทงค่ะใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้ว อันนี้เริ่มจากการทำเตรียมกลีบกระทงนะคะ เอาแบบง่ายๆทำกันในครอบครัวนะคะ ตัดใบตองประมาณ10 เซนนะคะกับ7 เซนค่ะ มันจะได้ลดหลั่นกัน เวลาเราเข้ากลีบนะคะตัดใบตองให้เท่ากับตัววงนี้นะคะ จะปิดไอ้ตัวนี้ค่ะไม่ให้ เห็นไอ้ตัวฐานต้นกล้วยเนี่ยค่ะ แล้วแต่เราจะต้องการนะคะ3ชั้น4ชั้นหรือ5ชั้นก็ได้ค่ะแล้วแต่ตัวเนี้ย ไล่เรียงกันค่ะให้มันลดหลั่นกัน จะทำไอ้ตัวปิดตรงนี้ค่ะปิดความน่าเกลียด เขาเรียกว่านมสาวค่ะ ทำใบมะพร้าวก็ได้ค่ะ เก็บความเรียบร้อยค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อลงทุนซื้อใบตองใบกล้วยมีที่หลังบ้าน ไปตัดมาสักต้นหนึ่งมีลูกกี่คนเอาทำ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 เอาใบกล้วยมาถึงก็หาดอกไม้มา เอามันเพลิดเพลิน เด็กก็ได้อยู่กับบ้าน ได้มีความรู้ ฝึกสมาธิด้วย จะทำกระทงเนี่ยเราจะทำแบบไหน แล้วผู้ใหญ่ที่ทำขาย มีรายได้เพิ่ม